ว้าว
ว้าว อันนี้คือยำขนมจีนใส่น้ำพริกปลาสลิดนะครับ อืม ของโปรดเด็กชายข้ามฟ้า ทานง่ายอยู่ง่าย ไหน เอ่อเอาแท็บเล็ตออกให้มามีวางจานด้วยครับ อืม เอาแท็บเล็ตมาวางไว้ตรงนี้บนโต๊ะ แล้วเราก็ ทานข้าวเสร็จเราก็จะเก็บของเล่นกัน แล้วก็อาบน้ำแปรงฟันแล้วก็เข้านอนนะครับ อร่อยไหมครับลูก
ยา
หยา อืมเนี่ยดู ยำขนมจีนใช้ข้ามฟ้า ปลาสลิดนี้คือซื้อสำเร็จมานะคะ รสชาติไม่เผ็ด ฝรั่งบางคนจะเผ็ด แต่ฝรั่งน้อยตัวนี้ไม่เผ็ดนะครับ ฝรั่งตัวน้อยหรือฝรั่ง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 อะไร คนน้อยๆเหรอ <laughs> ทำไมไม่เอาส้อมจิ้มล่ะครับลูก ส้อมนะ อืม จะมากินเป็นลูกเขมรได้ไงเนี่ยนะ ลูกเขมรนี่ กินข้าวกับมือเนี่ย จะได้จ้ะ อันนี้มีมะเขือเทศด้วยนะลูก มีผักชีเนี่ยที่หนูชอบอ่ะ เห็นไหมเนี่ยผักชีสีเขียว โอเค โอเค เดี๋ยวเราค่อยอันนั้นกันเนาะ ทานข้าวไป